วันนี้อาจจะมีคนใหม่บ้าง ก็จะคุยในเรื่องของธรรมะเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะก็คือ เรามาศึกษา ธรรมะเราศึกษาเรื่องอะไรใช่ไหม ศึกษาธรรมะเราก็ศึกษาเรื่องของทุกข์ใช่ไหม วิธีการที่เราทำยังไงถึงเราจะไม่ทุกข์จะพ้นจากทุกข์ ทำไมคนถึงทุกข์ ความทุกข์ก็มี อยู่สองที่นั่นแหละใช่ไหมไม่ทุกข์กายกับทุกข์ใจ ฉะนั้นสนามศึกษาธรรมของเราเนี่ย เราก็ศึกษาอยู่ที่กายที่ใจเรานั่นแหละ นะ ไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนไกล แล้วก็ ธรรมะของเราก็จะเน้น การปฏิบัติในทุกๆที่ นะใช้ในชีวิตประจำวันได้ เครื่องมือที่เราจะ ใช้ศึกษาเรื่องของทุกข์ เรื่องธรรมะนี่เราก็ใช้ สติเท่านั้นแหละเนี่ยให้มีสติ มีสติในการที่จะรู้ตัว ว่าเราทำอะไรขณะที่เราอาบน้ำตอนเช้าเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมไหมการศึกษาธรรมะก็เพื่อที่เราจะ ลดอัตราค่ากิเลสกิเลสก็เป็นพวกอารมณ์ความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราทุกข์น่ะทุกข์จากความคิดนั่นแหละคืออารมณ์ความคิดตรงเนี้ยเราก็มาดูว่ามันเกิดจากตรงไหนต้นเหตุมันเกิดมาจากอะไรต้นเหตุก็เกิดมาจากมีขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือตัวเรานี่แหละนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมรวมกันก็เราเรียกว่ารูปเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารการปรุงแต่งและก็วิญญาณธาตุรู้ที่มันจะไปรู้ในทุกๆเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยแล้วก็รูป อายตนะต่างๆอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นทั้งหลาย วิญญาณก็จะเป็นธาตุรู้ที่ไปรู้ไปผัสสะ แต่บางครั้งเนี่ย อายตนะไม่ได้รับภาพไม่ได้เสียงก็ไม่ได้มีเข้ามานะ ไม่ได้มาผัสสะทางเสียงทางอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า มัน เกิดความคิดขึ้นมาเอง คิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องมี อายตนะรับภาพรับเสียงรับกลิ่นรสอะไรต่างๆไม่ต้อง นะ เอาสัญญานั่นแหละสัญญาที่มีอยู่ในขันธ์นั่นแหละมาปรุงแต่งขึ้นมาเป็นเรื่องราวได้ สัญญาก็สร้างความรู้สึกสุขทุกข์ได้ นะปรุงแต่งขึ้นมาเองได้ เนี่ย สิ่งนี้แหละที่ทำให้มันคนเรา ทุกข์ได้โดยที่ อายตนะ ก็ไม่ได้รับอะไรเข้ามา แต่ว่ามันปรุงแต่งขึ้นมาเอง จากเรื่องราวเก่าๆจากสัญญาเก่าๆมันจะเกิดการสังขารเรียกสังขารสังขารก็คือการปรุงแต่งนั่นแหละ วิธีการ ในทางพุทธศาสนาเราก็จะมี อริยสัจสี่ใช่ไหม อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะอันนี้คือทุกข์ใช่ไหม ทุกข์สมุทัยเหตุแห่งทุกข์นิโรธ การดับทุกข์มรรควิธีการเข้าไปถึง การดับทุกข์ได้วิธีการ มรรคเนี่ยเป็นวิธี เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ ทีนี้ มรรคนี่มันก็คือรวมๆแล้วก็คือมีศีลสมาธิปัญญา การที่เราจะ ปฏิบัติให้ได้ผลดี เราจำเป็นที่ต้อง ทำความดีละเว้นความชั่วใช่ไหมละเว้นชั่วก็คือมีศีลใช่ไหมทำกุศล ให้เพิ่มให้พร้อม แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลส ไอ้การที่ทำให้จิตใจผ่องแผ้วผ่องใสเนี่ย มันจะมีสองตัวคือการปฏิบัติก็เรียกสมถะกับวิปัสสนา สมถะกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถะกรรมฐานก็คือ นั่ง นิ่งๆจิตจดจ่อที่อารมณ์เดียว ทำให้เกิดเป็นสมาธิเกิดเป็นฌานขึ้นมาไปกด ความคิดกดความ ทุกข์ต่างๆเอาไว้ มันกดไว้ จะสุข แต่ในเรื่องของ วิปัสสนากรรมฐานนะ วิก็แปลว่าแจ้งรู้แจ้ง รู้แจ้งปัญญาปัญญารู้แจ้งนั่นแหละทีนี้มันวิธีการปฏิบัติมันก็จะมีเยอะแยะ บางทีถ้ามันตรงจริตเรา เราก็เอามาปฏิบัติถ้าไม่ตรงกับจริตเรา เราก็อาจจะเรียนให้รู้ไว้บางคนก็จะดูกายดูใจดูความคิดเกิดดับ บางคนก็ไปทางอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ อันนี้เราก็ แค่ฟังไว้เฉยแต่ของเราเนี่ยคือ อุปสมานุสติ อุปสมานุสติคือการโน้มนิพพานมาเป็นอารมณ์ นะ แล้วก็โน้มนิพพานเข้ามา แต่เราทำกุศลให้ถึงพร้อม พอกุศลมันถึงพร้อมเนี่ยพอโน้มนิพพานเข้ามาปั๊บเนี่ย ปัญญามันก็จะเข้ามาเลย มันจะง่ายลัดสั้น